สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงเล็กน้อยเกี่ยวกับแอร์บ้านและงานโซลาร์เซลล์ครับ อ่าฮะตามสัญญาครับวันนี้ งานโซลาร์เซลล์ครับ คลิปที่แล้วนี่งานตัดล้างครับอ่านั้นงานแอร์สลับกันไปกันมาเนี่ยครับมาโซลาร์เซลล์บ้าง นี่ครับ หน้างานอยู่พุทธมณฑลครับเก้าแผงครับ หกจุดสอง กิโลวัตต์ครับอินเวอร์เตอร์ของอาร์เนนครับ แอร์สองเครื่องครับ ใช้กลางวันครับ และสามเนี่ยครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นแอร์เคลื่อนที่ครับของพี่เขาครับ อันนี้ติดบนหลังคาโรงรถครับ metal sheet อันนี้ที่ยื่นๆนี่พี่เขาเผื่อไว้ติดอุปกรณ์เสริมนะครับ <laughs> พี่บอกยื่นๆไปเลยน้องด้านหลัง เดี๋ยวพี่ก็หาแผ่นโซลาร์เซลล์เล็กๆไอ้พวกโคมไฟมาเสริมไว้ ทำให้ครับตามใจลูกค้าครับอ่านี่ครับผมนี่ติดตัวอินเวอร์เตอร์ตู้ consumer ตู้สลับไฟนี้ในในช่างครับมากำลังเป่าครับเป็นไงทำความสะอาดรางไฟครับไม่ได้ครับ สะอาดเรียบร้อยสวยงามครับ ความสวยคู่คู่ความปลอดภัยนี่เป็นไง ปะโถ สวยด้วยนี่ครับอันนี้เดินตัวสาย พี วี นะครับสายโซลาร์เซลล์ครับอันนี้พี่เขา request มาเลยครับมันเก้าแผงครับมันเกือบเกือบสี่ร้อยโวลต์ ก็สายเบอร์หกไปครับอ่าไม่ได้คิดสตังค์เพิ่มครับพี่บอกเบอร์หกไปเลยน้องได้ครับพี่จัดไปครับพี่ นี่ครับ สวยๆครับยึดมาตรฐานครับงานติดตั้งครับงาน mounting นี่ไม่ต้องห่วงครับอุปกรณ์เพียบ อ่ะมาครับมาต่อครับผมทำกับพี่เขารู้สึกเข้าอยู่สามวันนะมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆวันสุดท้ายวันหนึ่งตอนนี้ตู้สลับไฟครับผม อ่านี่มาดูก่อนนะนี่เกือบเกือบเสร็จแล้วครับไปเยอะแล้วครับนี่ครับเดินรางแล้วสาย พี วี มาแล้วนะครับนี่ตู้คอน sumer ครับ ในชุดก็เนี่ยครับตามที่เห็นเลยครับครบๆครับของเจริญแอร์ครับเบรกเกอร์ surge protection ครับ วัตต์มิเตอร์ timer โอ้โหจัดกันแน่นๆครับอุปกรณ์ล้นๆนี่ครับ อาร์เนนครับ Eco หกจุดสอง กิโลวัตต์ครับไม่ต้องใช้แบตครับกลางวันนี่ใช้แดดเลยครับโซลาร์เซลล์ครับผมอ่าประหยัดกันไปครับเพราะพี่เขาใช้กลางวันเป็นหลักเลยครับเน้นๆอันนี้น่าใช้ครับ ใช้กับแอร์เป็นหลักเลยครับสามตัวเลย อันนี้ก็กำลังต่อนะครับต่อตัว connector ครับไม่ได้ครับต้องอย่างอย่างที่บอกต้องสวยครับต้องใส่ให้ครบครับอืม จะมาต่อกันดุยดุยลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรไม่ได้ครับอันนั้นทำบ้านตัวเอง <laughs> อันนี้ไม่ได้ครับงานบ้านลูกค้าได้ไม่ได้ต้องสวยครับเสียสตางค์แล้วต้องสวยและต้องดีด้วยแล้วก็ต้องไม่ลืมนะปลอดภัยด้วยครับ สายในบ้านนี่ใช้สายเบอร์หกหมดเลยนะครับของผม สายในบ้านสายในกล่องสายแยกไฟมันนี่ใช้สายเบอร์หกเลยนะครับ ตัวสายสายกราวนะครับสายกราวนี่ผมใช้เบอร์สิบนะครับแล้วสายกราวนี่แยกด้วยนะ น่ะดูดีๆครับ ท่อเส้นสีขาวที่ว่าลงด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับตัวนั้นนะครับตัวนั้นจะเป็นเป็น ground ตัวนี้เขาเรียกว่า ground ตู้ consumer ก็คือ ground ของตัว surge protection ถ้าตัวฟ้าลงเนี่ย พอลง surge เสร็จมันก็จะลง ground เลยครับก็ลงดินไปเลย ส่วนอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปครับก็จะเป็นเส้นของตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับเก้าแผงต้องแยกกันนะครับไม่เอามารวมกันบางคนประหยัดงบแม่จำรวมกันไปเลยมัดรวมไม่ดีนะครับแยกดีกว่านะครับเชื่อผมอันนี้ก็อีกวันหนึ่งครับ อันนี้เกือบเสร็จแล้วผมจำได้อันนี้ก็คือถ่ายให้ดูตอนตอนเย็นแล้วครับ เกือบเสร็จแล้ว ก็เตรียมถอยทัพกลับพรุ่งนี้มาใหม่ครับ <laughs> บ้านพี่ก็อยู่ พุทธมณฑลไกลนิดนึงครับเย็นมากเดี๋ยวรถติด
ทดสอบ
<laughs> แล้วก็ตัวตู้ก็ wrap wrap ไว้เรียบร้อยครับอ่าอันนี้มาอีกวันนึงครับ
เปิดทดสอบระบบครั้งแรกครับ
คือทำงานเสร็จทุกครั้งนี่ถ้ายังไม่ได้เปิด
อาเนิน
ตัวตู้เปิดใช้งานนี่ก็จะ wrap ไว้ก่อนครับกันแมลงแมลงจิ้งจกจิ้งจกเข้าไปครับมันชอบเข้าไปนอน
จุดสองกิโลวัตต์ครับ ตอนนี้โหลด
อันนี้เปิดทดลองระบบแล้วครับเรียบร้อยครับเสียดายแดดไม่มีครับ
โหลดอยู่ที่แปดร้อย
ไฟจ่ายออกที่แปดร้อยเจ็ดสิบกว่าวัตต์นะครับ
แปดร้อยเจ็ด แปดร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ
ตัวตัวข้างล่างโซลาร์เซลล์นั้นเป็นโวลต์นะฮะ
แต่กินไฟการไฟฟ้าอยู่ร้อยแปดสิบ
อ่าอันนี้วัตต์มิเตอร์ครับแสดงการใช้ไฟของการไฟฟ้านะครับไฟบ้านการไฟฟ้ามาช่วยประมาณร้อยร้อยแปดสิบ
ก็คือประหยัดประหยัดไฟครับ เก้าร้อยแล้ว อันนี้โหลดโหลดขึ้นมาเก้าร้อยแล้ว
แต่ไฟออกนี่ล่อไปเก้าร้อย
นี่วันนี้ไม่มีแดด
<laughs> นี่คือดูดูท้องฟ้านะครับผมที่ผมทำเนี่ยของพี่เขาช่วงเดือนนี้แหละ
อันนี้ตู้สลับไฟด้านหน้าผมครับ
อ่าเดือนนี้ครับมันฝนนะครับมันแดดไม่มีครับมันเลย
ข้างล่างจะเป็น โซลาร์เซลล์
ไม่แสดงผลการประหยัดให้เห็นเยอะครับไม่เหมือนบ้านก่อนๆที่ทำให้ดูแต่ไม่ต้องห่วงครับติดตั้งไปยังไงแดดมันต้องออกครับยังไงประหยัดแน่นอนครับอันนี้ก็ยังดีว่ายังมีวัตต์มิเตอร์ให้ดูว่าไฟการไฟฟ้ามาช่วยร้อยร้อยนิดๆร้อยกว่าๆก็ประมาณพัดลมสองตัวแต่พี่ข้างในพี่ก็เปิดแอร์อยู่สามตัว
ชาร์จใช้ตอน ตู้ summer ขึ้นไปสี่แอมป์ กันกระแสไว้ที่สี่แอมป์ครับ ตั้งเครื่องชาร์จเรียบร้อยครับ summer เตอร์นะครับ protection ต่างๆ
<laughs> ประหยัดไหมล่ะนี่ขนาดว่าแดดไม่มีนะเห็นไหมจ่ายออกแปดร้อย
ตอนนี้ แรงดันแผงมาสามร้อย
เห็นไหมจ่ายออกแปดร้อยแต่ไฟการไฟฟ้ามาช่วยแค่สองร้อยโอ้โหนี่ก็ถือว่าประหยัดนุ่มเลยครับ
โวลต์
นี่ช่วงแดดจัดๆนี่ไม่ต้องห่วงครับพี่เปิดไปเลยครับสบายๆครับนี่ตู้สลับไฟครับ
วันนี้ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ครับ ทดสอบ ครั้งแรกครับ
นะเคยบอกไปแล้วครับตู้สลับไฟจำเป็นครับเพราะว่าเวลาแดดหมดนี่ก็จะได้ไอตัวอินเวอร์เตอร์ได้ได้พักบ้างอันนี้ประกอบเสร็จแล้วครับอันนี้ตะกี้ที่ที่เห็นเนี่ยคือตัว
ไฟจ่าย
ground นะครับอันนี้เป็น ground ตู้ อันนี้ก็แนวแนวเดินไฟอันนี้แนวตู้ไฟเดิมห้องใต้หลังคาพี่เขาครับอันนี้สีขาวนี่คือตู้ใหม่นะอ่าตู้ใหม่ที่ผมเดินนะครับเดินไปจ่ายโอ้โหสบายเลยครับเดินเดินกันเมื่อยเลยครับสนุกเลย นี่ครับเดินทะลุไปอีกห้องหนึ่งครับเดินเอาไฟโซลาร์เซลล์ไปจ่ายแอร์อีกตัวหนึ่งครับส่วนตรงนี้เป็นแอร์เคลื่อนที่พี่ก็บอกให้ทำเป็นปลั๊กไว้เป็นไงครับเสียบสบายครับอันนี้สบายไฟดับนี่เสียบปลั๊กนี่ใช้งานได้ด้วยนี่แจ๋วเลย อ่าเห็นไหมเดินรางไฟสวยงามครับใส่ connector ใส่ flex อะไรเรียบร้อยครับเดินระบบเรียบร้อยครับสวยงามครับไม่ต้องห่วงครับ เป็นไงครับดูเป็นแนวทางครับแนวทางน้องๆดูเป็นแนวทางนะครับคุณลูกค้าก็ดูเป็นแนวทางครับติดตั้งต้องสวยงามครับสวยด้วยครับใช้งานได้ดีด้วยครับเพื่อนเดินมาบ้านเนี่ยมาเห็นแล้วอวดได้หน่อยเสียตังค์เยอะแล้วต้องอวดได้ด้วยครับ
นิดหน่อยหน่อย
ตะกี้หมาพี่เขานะครับโอ้โหอยู่จนซีครับรู้สึกจะเป็นพันธุ์อเมริกันบูลด็อกหรืออะไรสักอย่างเลยครับ มาแรกๆน่ากลัวมากโอ้โหนึกว่ามันดุ
ยังดีอยู่เลยพี่
อันนี้เป็นสาย ground ของแผงนะครับเบอร์สิบเหมือนกันครับนี่มาแยกเลยนี่ลงลนก็ต้นกล้วยไปเลย ไม่ต้องห่วงครับลงฟ้านี่บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามนี่ลงต้นกล้วยสบายครับ <laughs> เปียกแล้วครับไม่ต้องห่วง ไปหมดแน่นอนครับอ่าอันนี้ก็มา test ระบบตั้งเวลาให้พี่เขาใหม่ครับพี่เขาบอกขอเน้นๆเลยน้องเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเลยปิดหกโมงไปเลยได้พี่จัดไปตามคำขอครับ อ่าใช้คุ้มๆไปเลยครับก็ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับชอบคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> กดติดตามด้วยก็จะดีครับอย่าดูอย่างเดียวครับผมเป็นกำลังใจทีมงานร้านเจริญแอร์ด้วยนะครับ ก็เป็นแนวทางครับใครสนใจนะครับงานโซลาร์เซลล์ครับงานติดตั้งทุกอย่างนะครับก็ ไลน์มาก็ได้ครับอ่าไลน์มาได้โทรถามก็ได้ครับผมโทรถามก็ได้นะครับถามราคาถามอุปกรณ์ปรึกษาก็ได้ครับยินดีครับ อ่าได้หมดครับงานแอร์ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ยังทำแอร์ทุกวันเหมือนเดิมครับโซลาร์เซลล์ก็ทำด้วยครับ ได้ทั้งสองอย่างครับอ่านี่กำลัง test ระบบให้พี่เขาครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมคิดถึงโซลาร์เซลล์คิดถึงเจริญแอร์ครับผม งานคุณภาพครับติดเองทุกตัวครับเน้นๆครับไม่ปล่อยงานให้ช่าง sub ที่อื่นครับตู้นี้ก็ประกอบเองครับเน้นทุกจุดครับไม่ต้องห่วง อ่าคุณภาพงานติดตั้งต้องสวยงามแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับผมประหยัดด้วยครับอ่าอันนี้งานเสริมครับพี่เขาให้ติดอ่าบล็อกบล็อกลอยให้พี่เขาหน่อย อ่าอันนี้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มพี่เขานะครับเพราะพี่เขาดูแลอย่างดีครับโอ้โหไม่ต้องห่วงครับน้ำท่าขนมขนมข้าวเครื่อง อ่าอันนี้ไม่ได้คิดสตางค์เพิ่มครับพี่บอกเพิ่มจุดบล็อกลอยพี่หน่อยได้พี่ผมทำโชว์ฝีมือไปเลยเป็นไงอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ซื้อให้พี่เขาเสร็จ อ่าดูเพลินๆครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอ่าเจริญแอร์นะครับแอนโซลาร์เซลล์ไปเลย <laughs> ก็ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยก็จะดีครับจะได้ถึงแสน sub สักที <laughs> อ่าดูครับนี่ครับเป็นไงครับใส่ connector ใส่ flex อ่อนเรียบร้อยครับสวยงามครับพี่ก็เห็นเลย happy ไปเลย ก็ฝากไว้นะครับผม ท่านใดสนใจโซลาร์เซลล์ครับและงานแอร์บ้านครับติดต่อเจริญแอร์ครับตามรายที่แจ้งไว้นี้หรือเบอร์โทรก็ได้ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ